สบายดีพี่น้อง เปิดภาพบรรยากาศมาบ่าวดาวกำลังจะตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย จี้เลย อ่ะพ่อ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำมะละกอ ตำส้มตำ ฝีมือบ่าวดาวมื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่บักเขือเปราะลงไปนำ อื้อหือ ตาแซ่บเลย <laughs> ต้องจับมาให้เพิ่นเลย เพิ่นครกสิปิ้นพี่น้อง ส่วนกับแกล้มนะ สิมีทอดไข่ให้น้องเนย เพราะว่าน้องเนยบ่กินจิหล่อเนาะจ้ะ แล้วก็มีขั่วจิหล่อพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย ฝีมือน้องเนยเป็นคนขั่ว สิมีปิ้งปลาส้มนำ
ชิมมึงดู
ผักบุ้งอันนี้พี่น้อง ผักบุ้งพื้นบ้านเฮานี่แหละ เก็บสดๆ จากสวน บ่าวดาวบอกให้ชิมเบิ่งดู อื้อหือ พี่น้อง สีสัน ลงจานได้แล้ว บ่ได้ใส่หยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย ตำแบบบ่ต้องใส่บักถั่วแล้วบ่ต้องใส่บักเลน ตำแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ
มีปูดอง ใส่ปูดองสุดยอดเลย
นั่นแหละพี่น้อง ใส่แต่บักนาว
อาหารพี่น้อง
ข้างใดเนย
ตำบักหุ่งยั่วๆ ต้มปลา แกง
หอมหอยหอยเลย
ขั่วจิหล่อ ทอดไข่
มันเขา
มาเด้อพี่น้อง เลยลุยเลย
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง เบิ่งสูตรมันแกงเห็ดอีกบ่
ข้าวเที่ยงเด้อปะลุง
แกงเห็ดแต่ว่ามันแซ่บอยู่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง เรือได้ไหมทอดไข่
มาเลยพี่น้อง ขั่วจิหล่อ อาหารเที่ยงเนาะ คุยตำบักหุ่ง
เอาล่ะ เอาเจ๋อ
กับแกง
เมื่อคือคนที่รอนัวขนาดนั้น ไม่ใส่เกลือวะ
ใช่
ไปอยู่ค่ะ
ใช่ อร่อยอยู่ ใช่ อาหารกา
ผักอันนี้คือผักตรงทางมือไหวทางนี้
ผักบุ้งพี่น้อง ใบหนึ่ง
เอาเองอะ นอกมันจะไหน
นอก
ไอ้น้อง
นอกอยู่ใน
ในอันผมหู
ว่าเนาะ
ใช่ เขาไม่ได้เก็บ
เขาแปะเข้าไปแบบ
นี่เขาแปะ
เอาเป็นยัง วันนี้มาพูดมาเองค่ะ
ขยายออกจากกระทะนะแบบ
ขึ้นมาเป็นย้ายได้ลายครับ แต่ขั้นสมแซ่บ
แซ่บอยู่แล้ว เป็นไงเขาอีกเรียกขั้นตอนนั้น ตรงแรกว่าอาหาร
อืม
ข้าวต้ม อีกข้าวต้มอีกทีเวลาจะมาไว้ยังครับ
แปะ แบบเนาะ
มันแซ่บดีนะผักข้าวตอกเนาะ
จะกินหรอ
มันกินยังไง
แปะ
ก็แซ่บแต่ว่าใส่ชุบเพชรยังแซ่บก็ผักแพรปนกัน
จะบองหมด
เนยจับจนเขาลองจะจับมาคุยเอามันบอกคุย
แซ่บดีแล้ว
กับน้ำมันเบเพชรจำหุ่น
ทำทาเพชรเลยบ้านี้
เธอมีสิเลือก
ไข่
บ่เป็นเคยแล้วบัดนี้ลืมแจวเทียงเลย ลืมแจวแล้วอยู่เทียงอ่ะ
เรื่องง่ายผมชื่อเลือก เปิดมาเจอจะแจ่วเป็นได้
เจอแต่แจวกับเกลือ
กิน
มันมาเจอแล้วบัดนี้ว่าเพชร
เนาะมันจะมี มันเพชรเป็นน้ำ
โอ้เฮ็ดแต่มันเยอะเบิ่งกัน
มันกินหมด
มันไม่หีบ
ซื่อ
ไปที่มือแล้ว
เฮ็ดนั่นแหละ
ตัวเจะคล้าของแล้ว
ไปเก่าก็กินได้
มันเฮียนกินเด้อเผ็ดเด้อ แต่นอนบ่มีแห้งนะ
อยู่หน้าเบิดคือกินทอดไข่อะ ไข่ก็ยังบ่เคยเห็นนะ
อยากเข้ามา อยากกระเพาะหรือบ่ มาม่ามากินดิบบ่มาครับ
เขาไปทอดใช่ไหมกินจะมันหนึ่งไหวนะจ๊ะ
แต่ยังน้อยนะทอดไข่ก็บ่เคยกินนะ
สีข้างสีข้าง
ตะกี้ไปเขายังเจ้ากับภาษา ตะกี้เนี่ย
ไปไหน
ตะกี้ไปใส่หรอก
ลืมแล้วเลย
เออ ไปเลี้ยงงัวน่ะ
หลายคนถามเข้าใจว่าแม่นางน่ะถิ่มให้อยู่ผู้เดียวบ่แม่น แม่นางน่ะถิ่มให้อยู่นำยาย แต่ว่ายายนางน่ะก็บ่ค่อยสนใจบัดนี้ แบบว่ามีหยังก็กินแจ่วกินหยังไปหั่นล่ะ
ที่เขาเอาไว้ อย่างละหากิน ไม่ยังก็กินไม่มีเลือก
เขาก็เพิ่มง่ายเพื่อเขา
ข้าวบางทีตื่นมาได้กินข้าวเย็นเหมือนเดิมแล้ว
มาชี้มือไปถอดถอดถอด
แซ่บหรือบ่แซ่บ
เหลือ
บอกมา
ง่ายจำบ่แซ่บครับบ่ซอยให้กินเด้อ
เอามือแซ่บ กินหนำบ่
มันสิโลกปองหนึ่งมันสิอิ่มน้ำแล้ว
ไปแล้ว
พี่โดกินฟองหนึ่งบ่
อืมเรียกมัน
อิ่มบ่ อีกหน่อยเด้อเออของร้อย
ดอกไฟวะ
ตักเอารส
กินหนุนน้ำแดงบอก
กินแล้ว
เจียว คนน่ะมากินข้าวกับน้ำ
เห็นแต่เมื่อกี้นั่นน่ะนี่ขาวหน้าพุกขึ้นพุกขึ้นเมื่อกี้
อืมแซ่บพี่น้องเจ้าเขาบ่เคยกิน
มันแซ่บแปลก
มันเข้ากันดี
อืม
รถไฟชนกันบ่ โอ้บาน จำน้ำมันก็ได้อ่ะ
น้ำตำหุงมันแซ่บ
แซ่บ
จำจะน้ำมันจำได้มั้ง
ตักแดง
รอ
นี่ปลาลุง
อืม
เดี๋ยวนี้นะ
เอาไปอ่างปลาลุง
โอ้
กินเอากินเอาเลยคุณหมอบางเทื่อเนาะแบบถ้าเรากินข้าวปกติมันไปสไลด์สไลด์เบิ่งสไลด์เบิ่งในคลิปมันนะนี่กินเป็น
เธอจะมากินผักยัง
ข้าวยังกันแล้ว
เอาหยาบ่อยพอ โอ้โหพอมักอันนี้ ข้าวทอง
หมัก
มักจนปลูกเป็น
ผักสุดยอดเลย
มาแต่เก่าปลูกบ่ได้กินไปปลูกในห้องบ่ได้กิน
ผักเกษตรกินกับตำหุ่งก็สุดยอดเลยนะ
แต่มันทิ้นอยู่เลย ยังก็มันทิ้น
รสชาติเดียวกับกระถินนะ
อืมแซ่บ
กินนะ
แกงใหม่
พัดแต่แซ่บ
ยังนะ เกษตรนะ
อืมแซ่บ
แกงมาใหม่ก็คือว่าเขากันนัวนัวกินกันมา
ใหญ่ใหญ่ซ้ำ น้องเขาบอกว่า
เจ้าก็สอบเอาที่จะ ตัดตัดตัดแล้วก็มาปล่อยเนาะฮะ
คือพาไปงาม
ให้มันแผ่เนาะ ทำให้กิน
อยากกับกองมากิน ปลูกมาได้กินได้ปลูกเอา
ของเฮามาปลูกคือบ่แผ่เนาะ
มันบ่หลาย เขาก็หลายปีถึงแผ่
นี่
อืม เลยอย่ามากวนต่อ
ขอ
ไปทางบ้านใหม่อะเนาะ
มีบ่
น้องหาแล้วเนาะเรา เป็นอย่างนี้
เอาไว้ให้แน่แปลก
อ้าวกินบ่เบิดดอก
มันจะกินแล้วแป้นดีบ่เนี่ยเอา
กินไปกินมามันแสบสิ
กินทุกคนคอย เด็กอันเถื่อนเนี่ยอัดทนะ
อืม
แป้นก็ทอดไข่
เออ
เอ้า
ถ้าโทษฉันก็ได้ผักเป็น แต่บ่มีกระเทียม จะได้เลยเด้อค่ะ
ขอบคุณนะจริง
บอกปลาลุ่มไปที่รอยจักโต เลยมา
สี่โซ่
สามตัว
สามโตคนละสามโตก็ไม่น่า
คนละสามตัว
เออ อันนี้ของเอาเบิร์ด
นักแววอยู่
อืม เมื่อได้สามตัว ใช่ไหม
สองคนได้หกตัวจ้ะ
อืม
กินหกตัวพอ
ทำไปกินตะโกเลย
เอาไปกินจักตัวเลยไปยังจะบ่กินจีหรอ
เบื่อ
บ่อยากอ่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกกินกินแต่ป่น
ข้าวปนมา
มันคนละกินเนาะ
หูได้บ่อยากกินเพื่อยัง ทำค่าข้อบ่
บ่เลย
มีจอมีฝักแปะหรือมี
โอ้ปลาดุงแล้วเบิ่งดู โอ้โห สงสัยได้ค้นเขาเบื้องละสองมัดอยู่
แกใหญ่ทักแรกเครื่องจอบ มันท่านจะเต็ม
อืม
เอาไปบ่ได้
นักอะ
อืมแก่ไปแล้ว
แก่ไปแล้วบัดนี้
ตะรุตะรุเท่านั้นแหละ
มาให้หัว
เกี่ยวแล้วเฮาก็เครื่องสอบ
มันก็ได้เครื่องชอบ บาดปะเกี่ยวบัดนี้บ่ได้บัดนี้ แม่เฒ่าแม่เฒ่าแล้วเป็นปะเกี่ยวให้บัดนี้
บ่มี บูบนเกี่ยวมาบ่
บ่จักบ่เกี่ยวซ้ำ เขาตัดใส่ตัดใส่เลย
ใครอยากเวอะ
มันเฒ่าจะเห็นไว้อะไร
จะเก่าไปทางคุณเนาะ
จะเห็นไว้อะไรไม่เท้าค่ะ แล้วคือเกี่ยวไว้ครับค่ะ หน่อยมันเสาหอดมา
ไม่เด็ด
ข้าวทำถึงเนื้อมันหอดมา
เดี๋ยวคือไปใหม่
ที่ชอบตัวเลย
อืม ฮ้อนพี่น้อง
ท้องโตแบบว่าท้องโต
สองตัว
เบิ่งทีวีหลายกันนั่นน่ะล่ะ เว้าไทยก็อยากเป็นแต่บ่แล้ว รีบแล้วบ่นะ
อิ่มบัด
ยังเขาเปิดคนเดียว
ไปล้างมือก่อน
ลองเมื่อมาลาปลาลุงเด้อ
ล้างมือไป
ยังให้อิ่ม
กินยังไง มันก็ตูดยังสบาย
หนังคือ
กาแฟก็เลยมากินเลย
ทำอิ่มบ่
กินได้เกี่ยวหญ้าให้มันเต็มศพเด้อ หญ้าเต็มศพกินได้ ไม่ถ้าบอก มันรู้ จะไปดีพี่น้อง โอ้ต้องแซ่บปลาสมนี่สิ
เอาเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่ง
แบบพอที่รอทาง
ส้มๆอยู่บ่ส้มเนาะ เป็นคือเขาว่าให้
มันเปลืองยา ถูกเป็น
ถ้าเป็นยาบัด
น้ำแข็งไปนี่
ครับ
ตรงนี้เลย ของเราอ่ะ
แน่บ่กินน้ำแข็งสิ
น้ำพากันแสบพี่น้องเอ้ย
ลาเลยน้องเอ้ย
เสียแห้ง
บ๊ายบายไปลุง
ลา
อืม
ตำหู
ถ้าแม่ก็อยากอยู่แม่นบ่
อยากก็บ่ไหวแล้ว
อดเอาเนาะ ไปพบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ
มื้อนั้นไปลอกก็ยังคันแล้ว